วัดน้ำแพร่กันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีที่ตั้งของวัดนี้ก็คือบ้านท่าไม้ลุง หมู่ เจ็ด ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เอ่อ ชื่อวัดนี่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ว่าน่าจะมาจากชื่อตำบลน้ำแพร่โดยตรงเลย
ครับ ชัดเจนมากครับ
เป้าหมายของเราในการเจาะลึกครั้งนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือเราจะพยายามทำความเข้าใจบทบาทความสำคัญของวัดนี้ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าเอ่อมีบางส่วนที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนัก โดยเฉพาะเรื่องประวัติการสร้างอะค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่มันก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่ดีเนาะว่าเราจะปะติดปะต่อเรื่องราวอะไรได้บ้าง
ครับ คือเรื่องประวัติการก่อตั้งที่ไม่ชัดเจนเนี่ย จริงๆ ก็เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยนะครับสำหรับวัดในท้องถิ่น หลายครั้งประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเสมอไป อ่า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าวัดไม่มีความสำคัญนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ วัดก็ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน
มีข้อมูลส่วนหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือเหมือนจะมีบันทึกว่าเคยมีกิจกรรมทางศาสนาจัดขึ้นที่วัดนี้ด้วยเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การมีบันทึกแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับบทบาทของวัดณตอนนั้น
โอ้อันนี้สำคัญเลยครับ การมีบันทึกกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย มันยืนยันได้เลยว่าอย่างน้อยๆ ในช่วงเวลานั้น หรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ วัดนี้ไม่ได้เป็นวัดร้างนะครับ แต่เป็นศูนย์กลางที่มีชีวิตชีวาของชุมชนจริง
อือหือ
ๆ การจัดกิจกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานประเพณีอะไรก็แล้วแต่ มันสะท้อนความผูกพันที่เหนียวแน่น ระหว่างชาวบ้านกับวัด ซึ่งความผูกพันแบบนี้มันไม่ได้สร้างกันวันสองวันแน่ๆครับ
จริงด้วยค่ะ
มันน่าจะหยั่งรากลึกมานานกว่านั้น เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยครับ ว่าวัดคือศูนย์รวมจิตใจ ถึงแม้เราจะไม่รู้จุดเริ่มต้นที่แท้จริงก็ตาม
แล้วเรื่องที่ตั้งล่ะคะที่ว่าอยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนา อันนี้มันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรือเป็นแค่ข้อมูลทางภูมิศาสตร์เฉย
เอ่อเป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือการที่วัดอยู่ใกล้กับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นแบบนี้ มันก็เปิดความเป็นไปได้นะครับ เรื่องเออการสนับสนุนเกื้อกูลกัน
ๆอ๋อค่ะ
อาจจะมีการช่วยเหลือดูแลจากทางเทศบาล ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะครับ มันก็จะยิ่งช่วยเสริมให้วัดมีความมั่นคง แล้วก็สามารถทำหน้าที่ในชุมชน ดังยั่งยืนต่อไป
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แต่แต่ต้องย้ำว่าอันนี้เป็นแค่การตั้งข้อสังเกตจากข้อมูลที่ตั้งนะครับ เรายังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันความสัมพันธ์ตรงนี้ ชัดเจนจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา
ค่ะ เข้าใจค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องข้างในวัดกันบ้าง ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบอกว่าคาดว่านะคะ คือเป็นการคาดการณ์ว่าภายในวัดก็น่าจะมีสิ่งปลูกสร้างสำคัญสำคัญตามแบบวัดไทยทั่วไป อย่างเช่น อุโบสถหรือโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์แล้วก็แน่นอนพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ครับ ซึ่งการคาดการณ์แบบนี้ก็สมเหตุสมผลนะครับสำหรับวัดที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน แล้วมันก็สอดคล้องกับข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง ที่บอกถึงบรรยากาศภายในวัด
บรรยากาศเป็นยังไงเหรอคะ
เขาบอกว่าสงบร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมครับ
อ๋อ ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ การมีสถานที่ที่มีองค์ประกอบครบแบบนี้ ทั้งโบสถ์วิหารศาลา อยู่ท่ามกลางความสงบร่มรื่น มันไม่ใช่แค่ที่ทำบุญประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่มันเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณที่สำคัญเลย และมันก็ยังทำหน้าที่เหมือนเอ่อเป็นแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นไปในตัวด้วย
พอฟังแบบนี้แล้วภาพรวมของวัดน้ำแพร่ก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ สรุปได้ว่า แม้เราจะไม่รู้ประวัติการสร้างที่แน่ชัด ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครสร้าง แต่จากข้อมูลที่มีทั้งชื่อวัดที่เชื่อมโยงกับตำบล ที่ตั้งที่อยู่ใกล้ชุมชน ใกล้เทศบาล กิจกรรมที่เคยมีการบันทึกไว้ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพที่คาดการณ์กัน รวมถึงบรรยากาศโดยรวม ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นว่าวัดน้ำแพร่มีความสำคัญ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตำบลน้ำแพร่มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก
แล้วก็อาจจะมีความเชื่อมโยงได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่นด้วย แม้จะยังไม่มีข้อมูลยืนยันตรงๆก็ตาม
ครับผม และผมว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากการเจาะลึกข้อมูลชุดเนี้ย อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เราค้นพบทั้งหมด แต่เป็นคำถามที่มันทิ้งไว้ให้เราคิดต่อมากกว่า
คำถามอะไรหรอคะ
คือการที่วัดแห่งหนึ่งสามารถยืนหยัดมีบทบาทสำคัญในชุมชนได้อย่างมั่นคงยาวนาน โดยที่อาจจะไม่มีบันทึกประวัติศาสตร์เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนเลยเนี่ย มันสะท้อนอะไรให้เราเห็นบ้าง เกี่ยวกับการสืบทอดความทรงจำเรื่องราว หรือแม้แต่อัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆ จากรุ่นสู่รุ่น
อืม น่าคิดมากค่ะ
บางทีนะครับ เรื่องเล่าความเชื่อวิถีปฏิบัติที่ชาวบ้านเขาสืบทอดกันมาแบบปากต่อปากเนี่ย อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตที่สำคัญไม่แพ้ หรืออาจจะสำคัญยิ่งกว่าบันทึกที่เป็นกระดาษเลยก็ได้นะครับสำหรับชุมชนนั้น
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ทำให้เราเห็นคุณค่าของเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ชัดเจนเนาะค่ะ
ๆ ครับผม